นี่นะคะเป็นวัสดุปลูก นะคะหลักๆของ ทางอัญญาบอนสีนะคะ ก็จะเป็นใบก้ามปู ล้วนๆเลยนะคะสำหรับใบก้ามปูที่เราใช้ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะ นำมาตาก แดดให้ ให้แห้งนะคะ ตากไว้ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ คือช่วงนี้ยุ่งๆบางทีคือตากไว้ค่อนข้างที่จะ นานเลยนะคะสำหรับใบก้ามปูเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะใบก้ามปู เราก็ จะตากไว้ค่อนข้างที่จะ นานมากๆนะคะจนกรอบ ละเอียดแบบนี้นะคะนี่เลย แล้วก็จะตากไว้หลังร้านนะคะ ปีนี้เราใช้ใบก้ามปูค่อนข้างจะเยอะนะคะอันนี้ก็จะมีหลายๆกองคือส่วนเนี้ยเรายังต้อง นำมาเติมอยู่ นะคะเรื่อยๆ ส่วนบริเวณตรงนู้นก็จะเป็นในส่วนของสต็อกที่ ที่ใกล้จะหมดแล้วนะคะส่วนนั้นคือเราเก็บไว้ ผสมอันนี้เป็นกองใหม่ที่ที่เราเพิ่งลงเมื่อสองวันที่แล้ว นะคะเดี๋ยวชุดนี้ก็ ก็จะเอามาลงเรื่อยๆให้เต็มพื้นที่บริเวณนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะ ตากแดดไว้ อันนี้ก็คือส่วนส่วนแรกนะคะของ ของใบก้ามปูที่เราใช้เป็นวัสดุ หลักๆเลย นะคะส่วนนี้ก็จะเป็น ดินใบก้ามปูอีก ส่วนหนึ่งนะคะที่ที่เราได้ ผึ่งแดด อันนี้ก็น่าจะนะคะ ทั้งแดดทั้งฝน นะคะสำหรับ กองนี้ ทั้งแดดทั้งฝนเลยนะคะสำหรับ กองนี้ด้วยกองกองกองนั้นด้วยแล้วก็ แล้วก็โซนโซนตรงนู้นนะคะ สามกองใหญ่ๆนี้ น่าจะ เฉลี่ยน่าจะประมาณ หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวเราก็ จะ กรอกใส่ถุง นะคะถุงที่เห็นนี่เลยแล้วก็นำไปวางไว้กับเพื่อนเขา นี่เลยนะคะ ใบก้ามปูล้วนๆนะคะ ส่วนนี้นะคะจะเป็นใบมะขาม นะคะ รอบนี้อาจจะ เนี่ยค่ะมีฝักมะขาม ติดมาค่อนข้างเยอะ นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ใบมะขามล้วนๆเช่นกันนะคะ นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะ ผึ่งแดดเอาไว้ เช่นกันนะคะ สักประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือว่า ถ้าถ้าเราไม่มีเวลาแล้วก็บางทีคือ เราก็ ตากลืมๆไปเลยก็มีนะคะ แต่ว่าช่วงนี้อาจจะเร่งเร่งเร่งเก็บหน่อย เพราะว่าเห็นว่าอีก เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะมีฝนมานะคะฝนมาก่อนที่ มันจะเริ่มเข้าสู่หน้าหนาวแบบ เต็มรูปแบบ แต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้าหนาว ในส่วนของใบก้ามปูเนี่ยก็จะ เยอะนะคะไม่ค่อยไม่ค่อยขาดแคลนเท่าไหร่ เพราะว่าหน้าหนาวนี่ใบก้ามปูจะจะหล่นค่อนข้างเยอะ เยอะมากๆเลยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราก็คงได้ทำแล้วก็เก็บสต็อก เอาไว้ เพราะว่าถ้าเป็นช่วง หน้าฝนหรืออะไรเงี้ยค่ะช่วงเมื่อกี้ที่ผ่านมา ค่อนข้างที่จะหายาก นะคะ นี่เลย แล้วก็บางทีก็ตรงนู้นนะคะก็จะเป็นส่วนของหน้าดิน นะคะที่ที่มีผ้าคลุมเอาไว้ บริเวณตรงนู้นนะคะหน้าดินก็ เราผสม ปั่นหน้าดินเอาไว้นะคะมีหลายมีหลายสูตร สำหรับ ต้นไม้แต่ละประเภทแต่หลักๆเราก็คือว่าจะเก็บ ใบก้ามปูใบมะขามแล้วก็หน้าดินไว้สำหรับ ปลูกบอนสี ก็นี่นะคะเรามาแชร์ แชร์อะไรนะคะสูตร ปลูกบอนสีของทางอัญญาการ์เด้นแล้วก็วิธีการที่ ที่เรานำนำใบ ใบก้ามปูใบมะขามแล้วก็หน้าดินนะคะแล้วก็ตากแดดไว้ที่หลังร้านสูตรหลักๆของเราที่ใช้ก็คือว่าใบก้ามปูสามส่วน แล้วก็มีใบมะขามผสมกับ หน้าดินนะคะอีกหนึ่งส่วนนะคะ แล้วก็นี่นะคะจะเป็นดินที่เราได้ผสม ผสมมาแล้ว นะคะ ตามสูตรที่ ที่เราได้ได้ทำการทดลองเนาะ ก็จะนำวัสดุ ที่พาไปดูเมื่อกี้เนี่ยค่ะ เอามาผสมกันแล้วก็ เนี่ยค่ะ ดินเขาก็จะ นุ่มนะคะ มีความนุ่มๆละเอียด ก็เอาไปปลูกบอนสีกันได้อย่างสวยงามนะคะ โตไว นะคะสำหรับที่ทางอัญญาบอนสีได้ใช้อยู่ นะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ มาแบ่งปัน เรื่องสูตร ดินที่ใช้ปลูกบอนสีแต่ละพื้นที่นะคะ แต่ว่าแต่ละสวนก็อาจจะ ใช้สูตรที่มันแตกต่างกัน แต่ละคนก็ เอามานะคะ ปรับปรุงให้ใช้ เอ่อได้ได้ได้ดีนะคะ ตามพื้นที่ตามตามสภาพอากาศ นะคะ ของแต่ละสวนอาจจะไม่ฟิกตายตัวนะคะ ว่าว่าแต่ละสวนอาจจะใช้ใช้สูตรเดียวกันหรือว่าแตกต่างกัน เอาที่ว่าใครใช้แล้วทดลองแล้ว คือได้ผล แบบนั้นมากกว่า นะคะสำหรับ คลิปสั้นๆของอัญญาบอนสีวันนี้นะคะ ก็ขอ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ต้องขอ ขอบพระคุณมากๆ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่